ปุ๊กปิ๊ก
อะไรเหรอพี่ฝน
นายทำอะไรอยู่วะ
ฉันกำลังมองหาลอล่าอยู่ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ้าวนั่นไงลอล่าฉันเจอแล้ว
ฮะ โอ้ดีจังเลย ฉันเจอลอล่าแล้ว ลอล่าจ๋า
อ้าวแย่แล้วสิดูเหมือนว่าลอล่าของนายจะหายไปอีกแล้วนะเนี่ย
โบช่วยฉันหน่อยดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนหรือว่าลอล่าจะอยู่ในลิ้นชักอะ
เฮ้ย ฉันเจออะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยดูเหมือนว่านี่จะเป็นอุปกรณ์สำหรับนี่เลยให้ลอล่าออกมา
โห เจออีกแล้วลอล่า
ลอล่าน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ฉันถึงได้รักลอล่าไง
เดี๋ยวก่อนแล้วนั่นพี่เอกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่พี่เอกสักหน่อย พี่เอกอยู่นี่
<laughs> แล้วไม่ใช่พี่เอกแล้วนั่นใครอ่ะ
น่าจะเป็นเจ้าของลอล่าหรือเปล่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลอล่าหายไปอีกแล้วอ่ะ ลอล่าจ๋าอยู่ไหนจ๋า
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
อะไรกันน่ะ
แย่แล้วทำไงดีอ่ะ
โอ้คุณเจ้าของก็โดนที่กับดักหนูไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างในการช่วยตามหาลอล่านะ
งั้นเราเอาไม้แหย่ได้ไหมอ่ะ
นั่นมันแท่งไฟหรือว่าน่าจะเป็นไม้นี่ไงจริงๆด้วยไม้สำหรับวางกับดัก
แล้วลอล่าอยู่ไหนอ่ะพี่ฝน
นี่ไงเดี๋ยวพยายามเข้าไปก่อนนะนี่ได้แล้วลอล่าจ๋ามาแล้วจ้า
ว้าวว้าวว้าวลอล่าของฉัน
น่ารักเชียวมะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนลอล่าหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหลอล่านี่ก็ซนเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ฝนเจออะไรบางอย่างอันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นลูกดอกที่เขาใช้ปาเป้าเล่นกันนะ
เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าปาไปที่ แฟบจนได้
เอ้าแล้วลอล่าโอ้โหแอบขึ้นไปอยู่บนลูกบอลลูนนี่เอง
<laughs> จับได้แล้วนี่ไงอ้าวเดี๋ยวหายไปอีกแล้วเหรอ
ทำไมลอล่าหายบ่อยจังเลยอ่ะ
พี่ฝนคิดว่าน่าจะอยู่ในถุง
<laughs>
โอ้ย
โอ้น่าสงสารเจ้าของคนนั้นเนี่ยซนเหมือนกับปุ๊กปิ๊กเลย
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องหากรรไกรมาตัดอันนั้นมากกว่าได้อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวข้างนอกมีคนกำลังสอยมะม่วงอยู่
นี่มันที่สอยมะม่วงงั้นเหรอ
ใช่แล้วเป็นที่สอยมะม่วง
เอามาตัดอันนี้ดีกว่านี่เลยกุ๊บกิ๊บนี่เอาละได้แน่นอน
เอาตัดกระมังออกคราวนี้ก็เข้าไปได้แล้วสินะ
ลอล่าจ๋าออกมาได้แล้วจ้า
แล้วลอล่าเขาวางกับดักอะไรไว้อีกหรือเปล่าอ่ะ
เหงา เจอแล้วลอล่าผู้น่ารักทำไมโซนเหมือนปุ๊กปิ๊กเลยอ่ะ
เอาก็เป็นแมวเราเป็นแมวเราก็ต้องซนๆแบบนี้แหละ
<laughs> จะว่าไปนี่ลอล่าน่ารักกว่าปุ๊กปิ๊กอีกนะฉันว่า
อ้าวพูดงี้หมายความว่าไงอ่ะ
แหมฉันล้อเล่นแล้วนะน่ารักเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยลอล่าหายไปอีกแล้วพี่ฝน
ตรงนั้นมันมีกำแพงอะไรบางอย่างเราจะต้องค้นหาอันนี้อะไรอ่ะกรรไกรงั้นเหรอ
เอากรรไกรมาทำอะไรอ่ะ
กรรไกรมาตัดอันนี้เปล่าตัดเชือกตรงเนี้ยชึบชับ
ตัดเชือกเหรอ
ใช่แล้วลอล่าแอบไปอยู่ข้างในหรือเปล่าเฮ้
บู
เดี๋ยวก่อนโบ
บ
นายมาตอนไหูนเนี่ย
บู
อย่าบอกนะว่านายมาตลอดเวลา
ใช่แล้วโบยืนอยู่กับฉันเนี่ย
เอาละเจอแล้วอุ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอล่าจ๋าทำไมเธอเข้าไปอยู่ในผนัง
เข้าไปได้ยังไงเดี๋ยวก่อนอันนี้กับดัก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เราจะต้องช่วยลอล่า
เราต้องยกกรงนี่ขึ้นเพื่อไปเอาลอล่าออกมาใช่ไหมอ่ะ
เราจะต้องหาบางอย่างในการเอาไปแทนที่ปุ่มหรือไม่ก็เอาไปวางบนปุ่มมานะ
เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน
นี่เลยกระถางต้นไม้วางไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอาลูกโบลิ่งมาวางทับเอาไว้ได้แล้ว
อ๋ออย่างนี้ก็เข้าไปอุ้มลอล่าได้แล้วสิเนี่ย
เราสามารถช่วยลอล่าของปุ๊กปิ๊กได้แล้วอะ
<laughs> ในที่สุดก็ยอมรับกันแล้วสินะว่าลอล่าเป็นของฉัน <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะทำไมมีแต่หนังสือลอล่าฉันไปไหน
ฉันพูดตอนไหนเหรอ ลอล่าแอบอยู่บนชั้นหนังสือหรือว่าแอบอยู่ข้างใน ตู้หนังสือหรือเปล่า
พี่ฝน
อันนี้เอาออกมาไม่ได้อะ
พี่ฝนทำไมอันนั้นเอาออกไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราอาจจะต้องใช้คุณพระอาทิตย์หรือไม่คุณเรนโบว์เอามาช่วยกันหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาหนังสือโยนออกไปทำไม
<laughs> เอาโยนทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ฝนโยนทำไมเราเอากลับมา
ก็เขาบอกให้เอาโยนออกไปอ่ะ มันเต็มกระเป๋าไง
โอ้ เหรอ
มันเต็มกระเป๋าเดี๋ยวเอาออกไม่หมด เรายังไงต่อ
อ๋อต้องมาเรียงใหม่ให้เป็นสีสายรุ้งหรือเปล่า
อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวขอดูนิดนึงได้จริงๆด้วยอ่ะเอาแล้วไงต่อ
อ้าว แล้วไงอ่ะ
ไม่รู้
แล้วเราออกมาทำไมเนี่ยพี่เอกไม่เข้าใจ
พี่ฝนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แบบว่าเขาให้เราเอาออกมาหรือว่าเขาอยากจะให้เราเรียงสีหรือเปล่า
อ๋อ เรียงแบบไหนอะเรียงแถวเดียวอะดิอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเอาสีแดงขึ้นไปไว้ข้างบนถูกไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหประตูกล
โอ้โหลอล่าจ๋าไปแอบอยู่ข้างในได้ยังไงกันเหมียว
โอ้โห ลอล่านี่สุดยอดเลยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ฉันเคยเล่นฉันจำได้
คืออะไรเหรอ
ที่เสียบถังโจรสลัด
เสียบถังโจรสลัดงั้นหมายความว่าเราก็ต้องหาอันนี้ดิดาบไม้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนไปหักเข็มสั้นมาเฉยเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไงเจอแล้วดาบไม้ได้แล้วครบหรือยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าถ้าเสียบดวงไม่ดีก็จะโดนเลยทันทีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องลองดู
โอ้โหหวาดเสียวแทน
เหลืออีกอันเดียว ผ่านหรือเปล่าผ่านหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้โห Pop-up Cat ออกมาไหมอ่ะ
น่าจะไม่พอแล้วล่ะพี่ฝน
ไม่พอเราจะต้องหาดาบไม้อีกอยู่ไหนอ่ะ
แล้วอันไหนพอจะเป็นดาบไม้ได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอันนี้ได้เปล่าอ่ะ
ฮะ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 
อันนี้มันมีสันๆ
โอ้โหมีแอบอยู่หลังตรงนี้ด้วยนะ
ได้ด้วยอ่ะแอบอยู่ข้างหลังรูปภาพ
พี่ฝนยังเหลืออีกต้อง3 อันน่ะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว
อ๋อโดนแล้ว
เหมียว
โหลอล่าจ๋าฉันรออยู่ต้องนานแล้ว
เหมียวเหมียว
เบอ
เดี๋ยว โบดูเหมือนเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวก่อน คุณยายเขากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
คือเดี๋ยวนะอันนี้น้ำใช่ไหม
น้ำท่วมในบ้านเหรอ
น้ำท่วมในบ้าน
ทำไงดีอ่ะตัด
แล้วทำไมมีมีดอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ซักผ้าเลยเหรอ
ให้อ่ะ เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไร
ลูกท้อเหรอคุณยายโดนลูกท้อเอาตัวไป
ลูกท้อกินคุณยายเหรอ
ไม่รู้ลูกท้อโผล่มากลางบ้านสุดยอด
ฉับนี่อ้าวเดี๋ยวเหมียว
แล้วทำไมคุณยายกลายเป็นลอล่าไปได้ไงอ่ะ
อ้าวแย่แล้วปุ๊กปิ๊กนายแย่แล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้สิ
<laughs> คุณยายหายไป
คุณยายหายไปได้ลอล่ากลับมา
อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ต้องใส่ password
นี่มันนาฬิกา password ตรงไหนกัน
เอาก็เขาเขียนบอกว่า password อ่ะ
password ที่เป็นนาฬิกาเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เราจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อตามหาลอล่าให้เจออ่ะ
มัน 10:30 ไง 10:30
10:30 password โอเคเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะเติมตัวอักษรที่หายไปแน่นอนเอาล่ะนะเดี๋ยวฉันจะเติมให้ดู
แคทแมว
cat แมว
แล้วก็บายซื้อกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ได้แล้วอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะลอล่า
โอ้
เข้าไปอยู่ในจอได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ฉันต้องสั่งลอล่าทางออนไลน์เหรอเนี่ย
<laughs> มาส่งแล้วครับ
โอ้โหแล้วใครจ่ายตังค์อ่ะพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กไง
ฉันไม่มีตังค์พี่เอกยืมหน่อยอ้าวโธ่
เดี๋ยวลอล่าอยู่ข้างบนนี่นา
โหต้องระวังนะนี้ไม่งั้นเดี๋ยวหล่นลงมาทั้งลอล่าทั้งเหยือกนะ
ไหเหรอ น่าจะเป็นไหใส่อันนี้แน่นอนเลยอะปลาร้า
ปลาร้าเหรอ เฮ้ย
ปลาร้าน่ากินเดี๋ยวขอกินหน่อย
เดี๋ยวเกมนี้มันยังไงนี่ดึงก้อนเมฆได้ด้วย
<laughs> ได้ด้วยเหรอ
โอ้เราก้อนเมฆมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราจะต้องบิน ขึ้นไป
เดี๋ยว
เหมียว
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เอานี่อะไรนี่จอร์ดนี่นา
จอร์จที่ไหนอ่ะ
จอร์ดเนี่ยจอร์ดชัดๆเลยจอร์ดต้องการผลึกเงินผลึกอันนี้อะไรนะเรนโบว์
นะผลึกเรนโบว์เหรอ
ใช่แล้ว
เราไปใส่จอร์จเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อรู้แล้วตามหาไข่
ตามหาไข่เหรอ
ใช่ไข่ของเพื่อนเราอ่ะนี่ไง
ไข่เอาไม่ใช่ไข่แต่เป็นผลึกน่าจะเป็นเกล็ดเขามากกว่า
เกล็ดงั้นเหรอ
เกล็ดมังกรน่ะ
เกล็ดมังกรหายไปอ๋อต้องตามหาให้ครบทั้งหมด5 ชิ้น
5อันเลยเหรอโอ้โห
ใช่ใช่ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้เราไปหาที่ไหน
ไม่รู้อ่ะในโคมไฟมีเปล่านี่ไง
<laughs> โอ้โคมไฟก็มีนี่
อ๋อพี่ฝนเป็นคนฉลาดนี่ไงตามหาจนเจอต้องอยู่ในนี้แน่นอนเลยอ่ะ
แล้วก็เอาให้เขาดีให้เขา
ดอกไม้ดอกไม้ไม่มีอ่ะ
หลังนาฬิกาเปล่า
ไม่มีเอาไปรดน้ำดอกไม้
รดน้ำดอกไม้แล้วไงต่อ
นี่ บานออกมา
โอ้
นี่เห็นไหม
แล้วไปอมไว้ตอนไหนดอกไม้
<laughs> เก็บได้แล้วอ่ะสุดยอด
แล้วก็เอาให้เลยเอาให้เลย
หนึ่ง
เฮ้ย มันไม่ใช่เกล็ดแต่มันเป็นอาหาร
อาหารอ๋อน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าคริสตัลรูปไอเนี่ยรูปกลมๆเป็น rainbow ให้เขากินให้อิ่มอ่ะ
เหรอหรือว่าจะเป็นคุกกี้สีรุ้งกันนะ
เออก็น่าจะใช่นะเนี่ยเดี๋ยวกินเข้าไป อร่อยมากเลย
ฮะ
อะไรออกมา
มีไข่ออกมา
มีไข่ทองคำโอ้
เดี๋ยวไข่เป็นลอล่าของฉันได้ไง
เหมียว
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะลอล่านะ
ลอล่าของนายนี่แอบเก่งชะมัดเลยนะปุ๊กปิ๊ก
นั่นนาเซ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาตามหาลอล่ากันใหม่ก็แล้วกันนะวันนี้บุยบุย
บายบาย